สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็วันนี้เอาเคียวริสึนะครับที่หลายๆท่านถามหานะ เยอะแยะเลย เคียวริสึมีไหมนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวแล้วนะครับ ที่จะเอาเคียวริสึออกมานะครับ ตัวนี้เป็นเคียวริสึรหัส สองเจ็ด นะครับ สองเจ็ด คือเบนซิน สองจังหวะ ยี่สิบเจ็ด ซีซี หลายท่านเรียก สองแรงปลาย ก็นี่แหละฮะ นี่แหละฮะ น้ำหนักนะ เคียวนี่เบาอยู่แล้ว ประมาณ ห้า กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้นะ เท่าที่ยกเนี่ยคือประมาณ ห้า กิโลกรัมนะ สวยนะครับ แต่ว่าตำหนิมีแตกตรงนี้นิดเดียว นี่ตรงนี้นิดเดียว เดี๋ยวเราใส่กาวไปให้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันทับกันมาในตู้นะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ นี่นี่หายไปนะ ที่เหลือโอเค perfect เลย ดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลานเบานะครับ ลานเบาเนี่ย ตัวเนี้ยมันเป็น เป็นลาน อืม ใช้คำว่าลานทดแล้วกันนะครับ ทดนี่ก็คือว่าดึงให้สุดนะครับ ดึงให้มันดึงจนชนะแรงต้านของเครื่องยนต์อ่ะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ดึงออกให้สุด อย่าไม่ต้องกระตุกนะฮะ ไม่ต้องกระตุกอย่างนี้นะครับ อ่า สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ เปิดดันขึ้นนะ เคียวเนี่ยดันขึ้นบนนะ อันนี้คือ save ไก่นะครับ ถ้าเราดันขึ้นเนี่ย คันเร่งจะไม่ทำงานนะฮะ ดันลงล่างปุ๊บเนี่ย คันเร่งพร้อมทำงานนะครับ นี่คือ save save คันเร่งนะ save ไก่นะ อ่า โอเค ดันสวิตช์ขึ้นนะครับ ลากออกนะครับ ลากออกจนเรารู้จนลานมันชนะแรงต้านของเครื่องยนต์มันถึงจะติดนะครับ ไม่ต้องกระตุกนะครับ ไม่ต้องกระตุก ลากออกอย่างเดียวเลย ลากจนมันชนะเครื่องยนต์อ่ะ นะ โอเค นะฮะ ดับเครื่องยนต์นะนี่ ตอนนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเคียวรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็คือแฮนด์ขวามันจะแคบกว่าแฮนด์ซ้ายนะครับ เพื่อให้มันคันเร่งมันอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับ ตอนนี้ที่เห็นนี่คือเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ บริการให้แล้ว ลองดู นี่นะ ติดง่าย ถังก็ยังขาวๆนะครับ ถังก็ยังขาวๆแม่ถ้าไม่ติดตรงนี้นะ นิดเดียวนะ ตัวนี้นี่ไปไกลเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราหยอดกาวให้นะครับ มันทับกันมาในตู้นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็จริงๆ สองเจ็ด มันก็ มันก็มีราคานะ แต่ว่าเอาแค่ สามพันแปดร้อย พอนะครับ เนื่องจากว่าทดแทนให้ตัวนี้มันแตกไปนิดเดียวนะฮะ ใหม่นะครับ ตัวนี้สภาพใหม่เลย ใหม่คือ คือ คือใช้งานก็เนี่ยดูถังนะ นี่คือถังเดิมจากญี่ปุ่นนะ ดูจากถังนี่ก็รู้ไม่ได้ว่าเปลี่ยนในไทยนะ ไม่ใช่นะฮะ ถ้าเก่า ถ้าเก่าในถังมันจะหมอง อันนี้มันยังดูขาวอยู่นะฮะ ผมว่า นวมก็ยังแข็งแรงเลยนะฮะ อ่าใครที่ชื่นชอบเคียวริสึนะครับเป็นแบรนด์ที่นิยมมากๆเลยนะในทางใต้เรา ก็ ยี่สิบเจ็ดซีซีนะครับมีใบมีด วางหญ้าให้ญี่ปุ่นนะครับมีสายสะพาย กระปุกผสมน้ำมันให้เรียบร้อยเลย สามพันแปดร้อย บาทรวมจะส่งนะครับแล้วก็ เอ่อถ้าใครเก็บปลายทางก็บวกออโต้เลยสองร้อยเป็น สี่พัน นะครับ ตัวนี้ขายแบ่งปันในราคาเบาๆนะครับตัวนี้ สวย โอเคนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ